สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเป็นคนไข้ที่เคยผ่าตัด เพราะว่าข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงนะครับผม ดังนั้นผมก็จะหมกมุ่นอยู่แต่กับข้อเท้าเป็นพิเศษ แปลกๆไหม ผมต้องบอกเลยว่าการที่ผมได้ไปผ่าตัดข้อเท้าเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมไม่รู้ว่าอาการบาดเจ็บข้อเท้าของผม มันรุนแรงจนถึงต้องได้รับการผ่าตัด ก่อนหน้านี้ผมก็ไปหาหมอมาเยอะมาก ต้องบอกว่าเยอะจริงๆ เกิน 10 คนนะฮะ ทั้งโรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลรัฐบาล คลินิกเฉพาะทาง คลินิกกายภาพบำบัด คือผมไปหาหมอ หานักกายภาพบำบัดคือเยอะมากๆ เพื่อที่จะมารักษาข้อเท้าของผม โอเคครับ หลังจากมีประสบการณ์ไปหาหมอมาเยอะมากๆ ผมก็เชื่อเลยว่าถ้าคุณไปหาหมอเนี่ย คุณหมอก็ต้องให้คุณอ่ะแค่ยาทาแก้บรรเทากล้ามเนื้อ ยาคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ยาแก้อักเสบ จะให้แค่3อย่างนี้ตลอดอ่ะ ผมเดาเลยอ่ะ ผมมั่นใจอ่ะ ยาคลายกล้ามเนื้อ ยาแก้อักเสบ แล้วก็ยาทา ยาบรรเทาแค่เนี้ย จริงๆ แล้วก็มันจะหายไหม มันก็หาย ถ้าหากมันไม่รุนแรงนะ ถ้าการข้อเท้าพลิกของคุณอ่ะ ไม่รุนแรงมันก็หายแน่นอน แต่ถ้าหากมันรุนแรงนะ มันรุนแรงมันก็ไม่หาย คือตอนนั้นอ่ะ ผมต้องบอกว่า ผมไม่รู้จักคำว่ากายภาพบำบัดด้วยซ้ำ คือผมหามาหลายโรงพยาบาล แต่ว่าไม่อยู่ครั้งหนึ่งเปลี่ยนหมอละ เปลี่ยนหมอบ้าง มาผิดเวลา ก็คุณหมอก็บอก ไปกายภาพบำบัดไหม ไป shock wave ไหม ผมก็งง ฮะ ต้องทำด้วยเหรอ คุณหมอก็อธิบายว่าถ้า shock wave แบบใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าอะไรพวกนี้ แล้วก็ไปกายภาพบำบัดอาจจะดีขึ้น ตอนนั้นก็ถึงเพิ่งรู้ว่า คุณหมอเขาสามารถแบบ เขาส่งคุณไปคลินิกไปไม่ใช่คลินิก ส่งไปแผนกกายภาพบำบัดได้ คือแบบ เฮ้ย แล้วที่ผ่านมาเราหาหมอไป10กว่าคนไปเป็นปีๆอ่ะ ไม่มีใครสักคนที่แบบส่งเราไปแผนกนั้นแบบนั้นเลยอ่ะ ทีนี้ผมก็รู้แล้ว ถ้าหากคุณบาดเจ็บกล้ามเนื้อหรือว่าบาดเจ็บข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงบาดเจ็บคอบาดเจ็บไหล่ไหล่ติดอะไรเงี้ย คือถ้าไปครั้งแรกอ่ะ คุณหมอเขาจะไม่ส่งคุณไปแผนกกายภาพบำบัดหรอก แต่ว่าเขาจะส่งคุณไปก็ต่อเมื่อ มาตามนัดครั้งที่2อะครับ ครั้งที่2อ่ะ คุณบอกคุณหมอเลยว่า ผมอยากไปกายภาพบำบัด ส่งผมไปหน่อย แล้วคุณหมอก็จะส่งคุณไปแผนกกายภาพบำบัด คือหรือว่าผมโง่อยู่คนเดียวไม่รู้นะ แต่แบบผมไปมา10กว่าครั้ง100กว่าครั้งเลยมั้ง เกือบ100กว่าครั้งอ่ะ แต่ว่า เขาไม่ส่งผมไปแผนกกายภาพบำบัดเลย จนมีคุณหมอคนหนึ่งอะทักให้ผมไปแผนกนั้น คราวนี้ผมก็รู้เลยฮะ เนี่ยผมปวดคอเจ็บไหล่ข้อไหล่ติด เจ็บนู่นเจ็บนี่ ผมบอกเลยว่าส่งผมไปแผนกกายภาพบำบัดได้ไหม ให้คุณหมอแบบให้คุณหมอนักกายภาพบำบัดใช้เครื่อง shock wave อะไรเงี้ยให้มันดีขึ้นคุณหมอก็ส่งไป คือถ้าผมไม่ทัก อันนี้แล้วแต่คุณหมอนะผมไม่ได้ว่าคุณหมอนะคือแบบมันต้องแล้วแต่คุณหมอด้วยแหละ คุณหมอท่านก็คงแบบเห็นว่าอาการเราบาดเจ็บหนักนะก็เลยส่งไปคลินิกอะไรเงี้ย หลังจากนั้นนะผมก็รู้เลยว่าถ้าเราไม่ไหวจริงๆอยากหายไวๆก็ทักเลยบางครั้งก็ทักแต่แรกเลยว่า ส่งผมไปคลินิกกายภาพบำบัดเถอะส่งไปแผนกกายภาพบำบัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้ผมเป็นออฟฟิศซินโดรมอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ออฟฟิศซินโดรมด้วยซ้ำแต่ว่าอาการมันเหมือนคือ ที่ผ่านมาเมื่อเดือนมกราหรือกุมภาเนี่ยผมล้มแล้วก็ทำให้คอกระแทกแต่ว่าคุณหมอบอกว่าอาการเหมือนคนเป็นออฟฟิศซินโดรมเลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ไป คลินิกกายภาพบำบัดอยู่เพราะว่าไม่อยากไปโรงพยาบาลอะโควิด <laughs> มันน่ากลัว จะพูดซ้ำอีกแล้วนะ ถ้าหากคิดว่าอาการคุณไม่ดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยหรือว่ามาครั้งที่สองหรือว่าไปครั้งแรกบอกคุณหมอเลยว่า ขอไปกายภาพบำบัดนะส่งผมไปแผนกกายภาพบำบัดหน่อยค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่โรงพยาบาลครับ คือประกันสังคมเบิกได้ประกันสังคมเบิกได้ไม่ต้องกลัวแต่ว่าแล้วแต่โรงพยาบาลที่ว่าประกันสังคมอ่ะบางครั้งก็ไม่ครอบคลุมอะไรหลายอย่างนะเช่นโรงพยาบาลที่ผมไปเนี่ย shock wave ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม ประคบร้อนจ่ายตังค์เพิ่มอะไรวะแค่ประคบร้อนเองอะแค่เจลร้อนๆมาแปะเองอะต้องเสียตังค์เพิ่มเหรอ งกจัง ก็ อย่างที่ผมบอกไปครับว่า คิดว่าไม่ไหวคิดว่าการตัวเองบาดเจ็บอยากหายไวทักคุณหมอเลยว่าส่งตัวเองไปแผนกกายภาพบำบัดครับแล้วอาการคุณจะหายไวแน่นอน สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ ขอบคุณมากนะครับ ถ้าใครมีอาการข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงอยู่ก็ผมทำคลิปกายภาพบำบัดไว้เยอะมากเลยเข้าไปดูได้ในช่องผมนะครับขอบคุณมากครับ